ก็ค่อยๆพาลูกศิษย์ลูกหา เดินสิกขาจารย์โปรดเวไนยสัตว์มาเรื่อยๆจนกระทั่ง ถึง สำนักภาวนาจิตดอนจิกวนาราม แต่ในพระสูตรท่านให้ชื่อว่า เสด็จลงที่เมืองสังกัสสนคร อันนั้นเป็นปุคลาธิฐาน ส่วนธรรมาธิฐานนั้น ก็เหมือนเหมือนกับที่พระครูกล่าวเมื่อกี้ ว่าเดินทาง จากวัดโพไซสิกขาจารย์มาเรื่อยๆโปรดเวไนยสัตว์ ย้อนวกลงมา ถึง เมือง สังกัสสนครคือเมืองกระดูกดอนจิกวนารามที่นี้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันคือวันนี้แหละให้ชื่อว่าวันพระพุทธเจ้าเปิดโลก แต่พระองค์เปิดโลกอยู่ ใช้เวลาสามเดือน พวกเราพากันเข้าสู่ภาวนาใช้เวลา หกวันหกคืน เนื่องจากว่าผู้อยู่ไกล ถ้ามาก่อนกว่านั้น พุทธานุญาต ให้ใช้เวลา ออกเดินทางได้แค่เจ็ดวันจะถึงวันภาวนาออกพรรษาจะไปออกพรรษาข้างหน้าก็ได้ ดังนั้นวันที่สี่ ผู้ที่ สนใจในธรรมะ ของพระครู ก็จะเดินมา พอตกเย็นมาเราก็ ให้ หลักวิชาภาคภาวนาให้เจริญทั้งสมถะและวิปัสสนา ทั้งกลางคืนและกลางวัน จนกระทั่ง ถึงตอนค่ำเมื่อคืนนี้ เราก็ ให้สมมาคารวะให้อภัยระหว่างกันและกัน เนื่องจากว่า ผู้ฟังกับผู้พูด อาจความรู้สึกความคิดไม่ตรงกัน จิตอาจจะเป็นอกุศลก็ได้ เราไม่ต้องการให้ แปดเปื้อน ในความรู้สึกนั้นๆเราจึงให้ ลูกศิษย์ลูกหาของตน แต่งขันสมมาคารวะ ให้อภัยโทษระหว่างกันและกัน ให้กรรมที่ไม่ดีไม่งามซึ่งแสดงออกทางกายวาจาและนึกคิดทางจิตใจ ให้ได้เป็นอโหสิกรรม ระหว่างกันและกันคือผู้ให้กับผู้รับ จนกระทั่งตกเช้ามา เราชี้แนะเน้นหนักภาวนาเนื่องจากที่วัดโพไซวัดของพระครูมันมีโรงอุโบสถหลังใหญ่ พอออกพรรษาภาวนาแล้ว ก็พาลูกศิษย์ลูกหา พาเดิน ขึ้นไปถึงสี่แยก และก็วกมา ทางด้านตะวันออกถึง หมู่หกวกลงมา ทางขวามือ ลงมาสู่เมืองสังกัสสนคร คือดอนจิกวนาราม ในขณะนี้ก็ใกล้ๆเวลาที่ญาติโยมทั้งหลาย เตรียมพร้อมแล้วเราจะให้ประกอบพิธีไหว้พระรับศีลถวายสังฆทานอาหารบิณฑบาตแด่พระสงฆ์ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลประจำปี ดังนั้นญาติโยมทั้งหลาย ก็ขอให้รีบๆหน่อยเพราะเวลาในขณะนี้ เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีแต่ยังเวลาอยู่เยอะ พอจะไหว้พระรับศีล ถวายสังฆทานอาหารบิณฑบาตได้ วันนี้วันพระพุทธเจ้าเปิดโลก เพราะ พระครูให้วิชาธรรมว่าทำอะไรให้สัตว์ไปเกิดที่ไหน ก็ใครข้าก็บอกให้รู้จักว่าเปรตจะต้อง ประพฤติตัวอย่างนั้น อสุรกายจะต้องประพฤติตัวอย่างนั้นสัตว์นรกจะต้องประพฤติตัวอย่างนั้นสัตว์เดรัจฉานจะต้องประพฤติตัวอย่างนั้นมนุษย์จะต้องประพฤติตัวอย่างนั้น สวรรค์หกชั้นจะต้องประพฤติตัวอย่างนั้น พรหมโลกสิบหกชั้นจะต้องประพฤติตัวอย่างนั้นอารูปพรหมสี่ชั้นจะต้องประพฤติตัวอย่างนั้น ที่นี้ มันก็เปิดให้โลกอันกว้างใหญ่สามสิบเอ็ดภพภูมิ ได้เข้าใจความหมายธรรมที่ให้ ประวัติเป็นไป สู่โลกอันกว้างใหญ่ ในสามสิบเอ็ดสถานที่เออ เอาละ เหมือนกับลงอุโบสถ อัจฉเม ปวารณเค วันนี้เป็นวันออกพรรษาวันปวารณาแล้วนะ สงฆ์ทั้งหลาย ก็สาธุและก็พา ออก พรรษา ก่อนจะออกกันจริงๆก็พาปวารณา คือจำยอมระหว่างกันและกัน ในเมื่อ เห็นการแสดงออกทางกายวาจาตลอดถึงความรู้สึกคิดนึก พร้อมที่จะให้ว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันได้ ด้วยคำ เป็นภาษาบาลีซะทั้งหมด สังฆังอโวโสปวาเรมิทิเถนวาสุเตนวา ท่านได้เห็นก็ดีท่านได้ฟังมาก็ดี ปริสังกายวาวัฏันตุมังอายสมโตอนุกัปปังอุปาทายะปัสสันโตปฏิกริสามิ และพระสงฆ์ ก็พากันปรณาตน ต่อหน้าครูบาอาจารย์ ว่าสังฆัมพันเตปวาเรมะทิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวาวัฏันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาทายะ ปัสสันโตปฏิกริสามะ อันนี้เป็น คำปวารณา คือ พร้อมที่จะให้ว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันได้ จนเสร็จพิธีโตจากนั้น ก็ได้ถึงโอกาสถึงเวลาแล้วก็ พากัน ออกโปรดเวไนยสัตว์ภิกขาจาร โดยลำดับ ก่อนที่จะมาถึง เมืองสังกัสสนคร คือดอนจิก สำนักภาวนาจิตที่นี้